สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งในบ่ายวันนี้นะคะ ค่ะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พันธมิตร แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งนะคะ ในบ่ายวันนี้ค่ะ และทุกท่านยังอยู่กับดิฉันค่ะ Pansiri Bangprapakorn นะคะ ขอรับหน้าที่ค่ะ ดูแลทุกท่านในช่วงพิธีการเปิดสายงานผลิตค่ะ รถยนต์ไฟฟ้า New Ora Good Cat โดย Great Wall Motor ประเทศไทยของเราค่ะค่ะ และลำดับแรกค่ะ ดิฉันต้องขอเรียนเชิญ คุณวุฒิกร สุริยะฉันทนานนท์รองประธานฝ่ายการตลาด Great Wall Motor อาเซียนค่ะ ขึ้นกล่าวต้อนรับพี่ๆทุกท่าน รวมไปถึงค่ะ มาบอกถึงความสำเร็จอีกก้าวของ Great Wall Motor ประเทศไทย ขอเรียนเชิญค่ะค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณวุฒิกร สุริยะฉันทนานนท์รองประธานฝ่ายการตลาด Great Wall Motor อาเซียนด้วยนะคะ และเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านนะคะ อยากจะทราบถึงข้อมูลเชิงลึก รวมไปถึงนะคะกับราคาค่ะของ New Ora Good Cat รุ่นนี้กันแล้วนะคะ ที่มาจากสายผลิตในประเทศไทย โดยฝีมือคนไทย แล้วก็เพื่อคนไทยค่ะ เวลานี้ดิฉันต้องขอเรียนเชิญค่ะ คุณณรงค์ศรีตลายนกรรมการผู้จัดการ Great Wall Motor ประเทศไทยค่ะ ขึ้นมาบอกความพิเศษกับเราในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะเอาละค่ะ แล้วถ้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราค่ะมานับถอยหลังเพื่อเปิดสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าครั้งแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการกันเลยค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วดิฉันขออนุญาตนับถอยหลังค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งค่ะ กับความสำเร็จอีกขั้นนะคะของ Great Wall Motor ค่ะ ที่จะเริ่มต้นการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า New Ora Good Cat ณโรงงาน จี ดับเบิลยู เอ็ม Smart Factory ประเทศไทยแห่งนี้ค่ะ พี่ๆสื่อมวล